คริสต์มาสครับนมัสการคริสต์มาสวัน ยี่สิบหกนะครับบางที่ก็จัดก่อนไปแล้วเพราะว่ากลัวคนกลับบ้าน ไปต่างจังหวัด เราไม่ต้องกลับไปไหน เราอยู่นี่
อยู่ในส่วนนี้แน่ไปไง
ครับโอเคเราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะหลับตาอธิษฐานหรือจะลืมตาก็ได้นะครับอธิษฐาน ออกเสียงหรือเปล่งเสียงก็ได้ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้วัน ที่ยี่สิบหก ธันวาคมสอง ห้าหกสี่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรเราก่อนที่จะ สิ้นปีเพื่อเข้าไปสู่ปีใหม่สอง ห้าหกห้าขอพระเจ้าเมตตาทรงนำพาเราชีวิตของเรา เมื่อวันเวลาได้เคลื่อนผ่านไปมากยิ่งขึ้นชีวิตของเราก็จะเต็มล้นกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น
อาเมน
มีความรู้มีความรักที่เพิ่มขึ้นมี ภาระใจ กับพระเจ้าที่มากขึ้นอย่า
อาเมน
ที่เราจะไม่อ่อนระอาใจที่เราจะไม่หมดไฟ ในการรับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าเจิมเราทุกคนที่ จะเข้ามาในวันนี้ให้เขาเต็มล้นด้วยสันติสุขของพระเจ้าให้เขา
อาเมน
ให้เราทุกคนได้เห็นถึงการเสียสละของพระเยซูในการมาเกิดของพระองค์ ไม่ได้เต็มไปด้วยความสุขสบายกายใจ แต่พระองค์มีใจเต็มที่ที่จะรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าและ ให้ทั้งชีวิตของพระองค์เพื่อคนทั้งหลาย ขอพระเจ้าได้ให้เรา
อาเมน
นำแบบอย่างในการมา เกิดของพระเยซูนี้ ได้เอามาดำเนินชีวิต ประจำวันของเราที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า และการตายก็ได้กำไร ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสถิตท่ามกลางเราทุกคน
อาเมน
เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในวันนี้ในการนมัสการในการเรียนรู้เรื่องพระเจ้า แล้วก็ในการกินดื่มร่วมกันพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์จะเป็นประธานท่ามกลางเรา เราอธิษฐานขอพระพรจากพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า โปรดฟังคำพระ
ใจโมทนา คิดถึงพระองค์คราใดจะอยากสรรเสริญ เต็มด้วยรักพระองค์ เยซู รักจนล้นใจ จาก ใจว่า รักพระองค์ แนบชิดพระสวงต่อพระพักตร์พระองค์เต็มด้วยรักพระองค์ เยซู รักจนล้นใจ
ปรารถนา
ปรารถนา สุดดวงใจ เพื่อนมัสการ ตลอดไป ใน นิตและ จบพระชา
ยกมือของข้า
ยกมือข้า และใจข้า ยกเสียงร้องถวาย แด่พระองค์
พระ
ทรงเป็นพลัง กำลัง
ปรารถนานมัสการพระเจ้า
ปรารถนา สุดดวงใจ เพื่อนมัสการ ตลอดไป
ใน
นิ ต และจบ พระชา
ยกมือนมัสการพระเจ้า
ยกมือข้า และใจข้า ยกเสียงร้องถวาย แด่พระองค์พระทรงเป็นพลัง กำลัง
โอ้สรรเสริญพระเจ้าในเช้านี้พระเจ้า พระองค์เป็นกำลังเป็นกำบังเข้มแข็งให้กับเราทั้งหลายทุกคน เราจะอยู่ได้โดยพระคุณและความรักของพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเยซูเอเมน ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับมี ร่วมหลับนอนแล้วก็มีลูกครับเหมือนที่เรามีลูก นะครับโดยนี่คือเรียกว่าโดยวิธีทางทางธรรมชาติ แต่การเกิดของพระเยซูเนี่ยเกิดจากนางมารีที่ มั่นกับโยเซฟนะครับ คาทอลิกเขาก็จะเรียกเซนต์โยเซฟนะครับมีโรงเรียนนะครับ เซนต์โยเซฟใช่ไหมที่เรา ที่เขาส่งนักเรียนไปเรียนนะครับ โยเซฟคนนี้ก็คือ สามีของนางมารีนะครับ คือระหว่างที่มั่นกันเนี่ยนางมารีก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาพี่น้องคงสงสัยว่าเอ๊ะอยู่ดีๆตัวเองคนเนี่ยมีท้องได้ไหม เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้นะพระเจ้าทำให้มีท้องโดยที่ ไม่มีสามีก็ได้นะครับแต่ว่า พระเยซูนะครับมาเกิดใน ครรภ์ของนางมารีถ้าเราสืบประวัติไปแล้วเนี่ยนะครับนางมารีเนี่ยมีเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิดด้วยนะครับ ถ้าเราไล่ย้อนกลับไปดูนะครับ ก็คือว่าคนนะ มีมี
สองคน
ก็มีมีทั้ง ภรรยาอีก
อืม
คนหนึ่งด้วยนะครับ
อิสมาเอล
ก็หลายคนนะครับน่าจะมากกว่าเจ็ดคนนะครับมากกว่าเจ็ดคน
เบิ่งดูดูเลย
คือนับจาก
เบิ่งแหลกคักๆอ่ะ
อับราฮัมมาดาวิดนะครับอับราฮัมเนี่ย ทำไมพระเจ้าให้เป็น เชื้อสายของพระเยซูนะครับ อับราฮัมเป็นคนที่มีความเชื่อพี่น้อง อับราฮัมคนนี้ที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงเนี่ย พระเจ้าเคยลองใจเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ถึงครับนะครับ
มาเข้าไปในเลย
ข้างในลูก
วันนี้ปลาสีไพรนะ จะพอไหมวันนี้ ไม่มีลูก พี่น้องทุกท่านมีครอบครัวมีลูกหมดใช่ไหม นะ อับราฮัมเนี่ยไม่มีลูก ก็ บรรดาคนใช้ก็เอา ภรรยาซาราก็เอาคนใช้มาให้นอนด้วยนะครับเพื่ออยากจะมีลูกหรือบางครั้งนะวิธี ในปัจจุบันนี้นะครับมีการทั้งอุ้มบุญมีทั้งอะไรพี่น้องก็อย่าไปทำเนาะตรงนั้นเนาะ เมื่ออับราฮัมเนี่ย อธิษฐานกับพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็สัญญาจะให้เขามีลูก และลูกที่เกิดมากับอับราฮัมชื่อว่า ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าอิสอัคนะครับอิสอัคนะครับจำไว้นะครับ คืออะไรครับคนที่เขาศึกษาเรื่องของดาวบ้างนะครับศึกษาความรู้ศึกษาเรื่องการพยากรณ์นะครับ ว่าพระเยซูเนี่ย นะ ตอนที่พระเยซูจะเกิดแล้วเขาก็เดินติดตามดาวนั้นนะครับเดินไปเพราะเขารู้ว่าถ้าดาวนี้หยุดที่ไหนนะครับนะดาวนี้หยุดที่ไหนที่นั่นคือที่ที่พระเยซูเกิด พี่น้อง จะไม่เป็นบ้านที่เล็กน้อยที่สุดในสายตาของพวกผู้ครองแผ่นดินยูเดียเพราะว่าเจ้านายองค์หนึ่งจะออกมาจากท่านผู้ซึ่งจะครอบครองอิสราเอลชนชาติของเราพี่น้องทั้งหลายใน พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะมีที่ที่สวยงามในแผ่นดินสวรรค์พี่น้องอันนี้เนี่ยน่าคิดมากกว่าบนโลกนะ ถึงเราจะมีทรัพย์สมบัติหลายล้านบาทก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความ หรือการันตีว่าในสวรรค์ท่านจะมี มากมายเหมือนในแผ่นดินโลก หรือถ้าท่านไม่มีในแผ่นดินโลกอะไรไม่มีอะไรเยอะแยะพี่น้องหลายแต่ท่านมีความเชื่อในพระเจ้ารับใช้พระเจ้าปฏิบัติผู้คนนะครับ ทำตามเหมือนที่พระคัมภีร์บอกคนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นเจ้านายคอยสั่งเขา แต่เป็นคนที่ปฏิบัติรับใช้คนอื่น นะ คุณพระเจ้านะยานางก็ไป ช่วย บอก พี่น้องนะครับเชิญชวนเข้ามาพระเจ้าก็จะให้บำเหน็จแก่ยานางนะครับ มาใช้ที่นี่ได้นะครับนะที่นี่มานอนพักได้นะครับนะมากางเต็นท์ก็ได้นะครับ เห็นไหมนะรู้จักเพื่อนแล้วก็ แนะนำเข้ามานะครับ ครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับไม่ต้องเสียตังค์ฟรีนะครับฟรี อีกสักเพลงดีไหมนะครับอยู่นี่มีอยู่หนึ่งเพลงนะครับ พี่น้องพระเจ้ารักเรานะครับเราร้องเพลงนี้ด้วยกัน เปี่ยมรักจนเต็มล้น
เปี่ยมรักจนเต็มล้น ผู้คนในใจ ด้วยความห่วงใย จึงได้เสด็จมา บรรทมในร่างยา
ในร่างกาย
ทรงนามว่าเยซู ทุกคนควรรู้ ว่าทรงเป็นผู้ใด
นี่คือข่าวสำคัญ
นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่างแห่งความรักพระคุณและเมตตา
ที่เมืองเบธเลเฮม
เมืองเบธเลเฮม ที่เคยเงียบเหงา ผู้คนปวดร้าว ไม่มีที่พึ่งพิง ตะวันเริ่มทอแสง ประกายแห่งความหวัง ผู้คนสุขสันต์ ผู้นั้นเสด็จมา
นี่คือข่าวสำคัญ
นี่คือข่าว
นี่คือข่าว
สำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน ด้วยแรงแสงสว่าง แห่งความรักพระคุณและเมตตา
นี่คือข่าวสำคัญ
นี่คือข่าวสำคัญ ที่สุดในหัวใจ พระผู้ไถ่ได้มาอยู่กับเรา เปลี่ยนความเศร้ามืดมน
ด้วยแรงแสงสว่าง
แห่งความรักพระคุณและเมตตา
แห่งความรัก
แห่งความรักพระคุณและเมตตา
และ เมตตา แห่งความรักพระเจ้า พระคุณ
และเม
และ เม
ต
ตตา
ตา
เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ ปีใหม่อ๋อดีจังแล้วคนคนหนึ่ง ไอ้หน้าน้องไอ
ไอ้น้องไอ้รับก่อนลูก
โอเคมาน้องไอต้องยืน
อ่า
เดี๋ยวนะครับ อันนี้กล่องกล่องนี้คือน้องไอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ตบมือด้วยค่ะ
ตบมือเลยครับ
คนน้อยกับคนน้อยครับไง
<laughs> สลับกัน
สลับกันนะ
เราเล่นด้วยกัน
อันนี้น้อง
ไว้ปีหนึ่งนะกล่องยับเลยนะครับ
น้องของน้องปีใหม่ อ่าพระเจ้าอวยพรนะคะ
ครับโอเคแล้วขอบคุณพระเจ้านะ
มาเราจะไปเปิดกันเนาะ
โอเคโอเคขอบคุณพระเจ้านะครับ
ปลาเผาส้มตำลูกชิ้น
ถือไว้เยอะเลยนะครับ
ผลไม้
ช่วยช่วยกันทานนะครับผมยังนึกอยู่ว่าปลาเหลือจะเหลือไหมเนี่ยถ้าเหลือเราก็อิ่มแล้วงานนี้ ขอบคุณพระเจ้านะที่พี่น้องได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับขอบคุณพระเจ้า โอเค สุดท้ายเรายืนขึ้นด้วยกัน เราร้องเพลง
มาแล้วเราแข่งยัง
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรนะสุดท้ายนะ
เลย
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
โอ้ดีดีอย่างนั้นเนาะ
ขอเชิญ